สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันกับเกม Death's Door หรือประตูแห่งความตาย Part Special นะคะ หรือที่แปลว่า Part พิเศษ ในคลิปนี้เราจะมาเบิ่งกันว่า True Ending ของเกมนี้เนี่ย มันจะจบยังไง ที่ไม่ใช้เป็น part เจ็ด เพราะว่าฝน mark part หกว่าเป็นตอนจบไปแล้วนะ แต่จะให้มี part เจ็ด ต่อมันก็แบบแอบรู้สึกแปลกๆอะ อีกอย่างไอ้ True Ending ตัวนี้เกมมันก็ไม่ได้บังคับให้เราทำใช่ไหมคง feel แบบตอนจบลับอะไรเงี้ยมั้ง ดังนั้นฝนก็เลยคิดว่าใส่เป็น part พิเศษน่าจะเหมาะกว่า เดี๋ยวก่อนอื่นฝนขอกลับไปแซบๆกับนักแต่งเพลงของเราก่อนนะ พอดี part ที่แล้วเห็นเขาพูดค้างไว้ว่า แต่งเพลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราเลยจะมาฟังซะหน่อย เอา achievement ด้วย ว่าไงคู่หู ขอบใจสำหรับเรื่องราวการผจญภัย ข้าไม่เคยประสบพบเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลย และตอนนี้ข้าก็ได้ส่วนประกอบสำคัญเพื่อรังสรรค์ออกมาเป็นผลงานชิ้นโบแดงของข้าจนได้แล้ว ลองฟังดูหน่อยไหม จัดไป อะไรเนี่ย อีกาขี้เมาดันไปปิ๊งผู้สาวนามว่าเบตตี้ กลับกลายเป็นว่าเจ้าหล่อนเป็น monster ขนดกเยติ ฮีโร่ของเราและแม่สาวคนนี้สู้กันดูเดือด เหงื่อย้อยซิกซิก แต่เบตตี้เจ้าเยติก็ถูกหั่นเป็นเส้นสปาเกตตี้ และแล้วตอนนี้เราก็อดเห็นงานแต่งแล้วนะสิ เพลงอะไรวะ อ๋อคือเขาแต่งเพลงถึงไอ้หนุ่มขี้เมาคนนี้แน่เลย ไอ้หนุ่มขี้เมาคนนี้มันหลงรักเบตตี้ เบตตี้ก็คือไอ้บอสตัวที่สามที่เราเพิ่งไปตีมา เมื่อไลฟ์ก่อน มึงชอบของแปลกแล้ววะไอ้หนุ่ม จะช่วย เบตตี้ของข้าได้หรือเปล่า โอ้ยชีวิตมันเศร้าเนาะน้อง โอเคกลับมาที่ขั้นตอนทำ True Ending ของเรานะคะ อืม เราต้องมาที่นี่ ไอ้ที่ที่ฝนเคยทักว่าเหมือนโบสถ์อะ แต่จริงๆมันน่าจะเป็นหอระฆังมั้ง <laughs> ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่า โอเค คือตอนแรกประตูเนี้ยเราจะยังเปิดมันไม่ได้เพราะมันต้องใช้กุญแจ แต่ทีนี้ตอนนี้เราได้กุญแจมาแล้วจากราชาแห่งประตูใช่ไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ กุญแจหอระฆังขึ้นสนิม มันคือหอระฆังจริงด้วยป่ะ โอเค แล้วก็เอากุญแจนี้มาปลดล็อกนะ ทีนี้ก็ขึ้นไปเคาะระฆังได้เลย พอเคาะเสร็จปุ๊บบรรยากาศในแมปมันจะกลายเป็นกลางคืน เออแต่เราเคาะกลับให้มันกลายเป็นกลางวันได้ด้วยนะ เพิ่งรู้เหมือนกัน หลังจากนั้นเราก็จะต้องพาผีในแมปไปส่งที่รูปปั้นทั้งหมดเจ็ดที่ แบบนี้เลย โอเค ตัวแรกเรียบร้อย โอเค ตัวที่สอง มันนี่มัมมา มันนี่มัมมา Come on มันนี่มา เจ้าผีน้อย ฉันจะพานายไปส่งบ้านเองนะครับ คนสวย เดินเร็วๆหน่อยสิวะ เออ ลอยมา ลอยมา โอเค จบกันไปสำหรับตัวที่สอง อ่ะ แล้วก็ตัวที่สามนะ โอเค เราได้สามตัวละ โอเค ตัวที่สี่ เอามาส่งเขาที่ตรงนี้ อ่า แล้วก็ตัวที่ห้า ลงล่าง มาส่งเขาตรงนี้ มาส่งตัวเลย ผีโลกวิญญาณหลอน อ่ะ เสร็จแล้วก็ไปส่งตัวนี้ที่ฝั่งฝั่งซ้าย โอเค ตัวสุดท้าย เรียบร้อย พอครบเจ็ดตัวปุ๊บประตูนี้ก็จะเปิด โอเค งั้นเรากลับไปที่ตรงนั้นกัน โอเค เรามาถึงละ กลางคืนแม่งไม่มีมอนเลยว่ะ โคตรดี ไม่ต้องเสียแรงตี อ่า พอเราเข้ามาถึงปุ๊บ ก็จะเก็บหินอันนี้ได้ เจ้าได้รับแผ่นจารึกแห่งความรู้โบราณ เจ้ารู้สึกเหมือนว่าดวงตาของมันจ้องมองลึกเข้าไปในจิตวิญญาณของเจ้า โอเค เราต้องเก็บไอแผ่นหินนี้ประมาณเจ็ดชิ้นนะ ถ้าผมจำไม่ผิด เออ ว่าเจ็ดชิ้นจริงๆด้วยทุกคน เพราะว่าเราต้องเอาไอหินหินจารึกเนี่ยเอามาใส่ที่นี่ เพื่อที่จะเปิดดู True Ending นะ อันนี้สปอยเลย ทีนี้เราจะกลับมาแซบๆกันที่คฤหาสน์แม่มด อีแผ่นจารึกอันที่สองมันต้อง เอ่อ ไปล่านกฮูกไว้ครบสามตัว นี่เราจะสังเกตได้ว่าที่นี่มันมี กูถอนคำพูดก็ได้ว่าที่นี่ไม่มีมอนน่ะ เราจะสังเกตได้ว่ามันจะมีเสียงนกฮูกในแมปเป็นการบอกใบนะ แต่นี่ฝนดูไกลมาแล้วฝนเลยรู้ โอเค นกฮูกตัวแรกของเรา ไหนอ้าย เดี๋ยวเดี๋ยวนกฮูกแม่งหันคอสามร้อยหกสิบองศา ดาฟ้า เราจะได้เศษแผ่นจารึกมา ชิ้นส่วนนี้ยังไม่สมบูรณ์ แต่เจ้ารู้สึกถึงพลังงานปริศนาที่ไหลเวียนอยู่รอบตัวมัน เราต้องหาอีกสองชิ้น ชิ้นส่วนต่อไปเราจะมาหากันที่ซากปรักหักพังนะ โอเค เราเจอแล้วนกฮูกตัวที่สอง ทำไมต้องหันคอสามร้อยหกสิบองศาด้วยวะ น่ากลัว เมื่อนำมันมารวมด้วยกัน จะรู้สึกเหมือนกับว่ามันพยายามจะบอกอะไรบางอย่างกับเจ้า ส่วนชิ้นส่วนสุดท้ายเราจะมาหากันที่นี่ มันจะเป็นแมปหอนาฬิกาเก่า โอเค เจอแล้วนกฮูกตัวที่สาม ชิ้นส่วนทั้งสามถูกรวมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จะรู้สึกเหมือนกับว่าดวงตาของมันจ้องมองลึกเข้าไปในจิตวิญญาณของเจ้า คำพูดเดิมเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะกลับไปที่แมปคฤหาสน์ของแม่มดอีกรอบ โอเค เรากลับมาที่ประตูนี้นะ ที่ตอนแรกฝนบอกว่ามันยังเปิดไม่ได้ ที่อยู่ในส่วนลับของแม่มด อ่า ทีนี้เราเข้าไปปุ๊บเราก็จะเจอกับแผ่นจารึกแผ่นที่สามของเรา เออ ตอนแรกที่ฝนเคยสงสัยว่าทำไมบานประตูมันถึงมีสีแดงรอบๆเป็นแบบออร่ามาจากประตู ฝนเพิ่งไปนั่งดูไกด์มาแล้วเขาบอกว่าประตูบานที่มีสีแดงอ่ะ แสดงว่าเรายังเก็บของที่อยู่ในนั้นไม่ครบ แบบยังมีอย่างอื่นให้เราไปทำอีกอะไรเงี้ย อย่างประตูบานเนี้ยก่อนหน้านี้มันก็มีสีแดงใช่ไหม พอเราเข้าไปเก็บแผ่นจารึกแผ่นสุดท้ายมาปุ๊บแผ่นที่สามอ่ะ แสงมันก็หายไป ก็คือตอนนี้เราเก็บทุกอย่างในแมปนี้ครบหมดแล้ว แสงสีแดงมันก็เลยหายไป อย่างเงี้ย ประตูบานอื่นก็ไม่มีสีแดงขึ้นเหมือนกัน แสดงว่าเราเก็บครบหมดแล้ว ไม่มีอะไรที่ต้องกลับไปเก็บอีกแล้ว อะไรประมาณนั้น โอเค แผ่นจารึกแผ่นที่สี่เราต้องกลับมาที่แมปนี้นะ เราจะกลับไปตรงส่วนที่ อ่า ส่วนตรงนี้คือก่อนหน้านี้น้ำมันท่วมใช่ไหม แต่พอมันเป็นตอนกลางคืนปุ๊บ อยู่ดีๆน้ำก็หาย เหมือนเป็นการเปิดแมปใหม่ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นกล่องสมบัติที่ก่อนหน้านี้มันจมอยู่ใต้น้ำ แต่ตอนนี้เราขึ้นไปได้ละ เอาอีกแล้ว โอ้ยกูต้องลงอวลิอวลิอีกแล้ว ชีดมาเป็นเบื่อเลยคนสวย อย่างนี้มันต้องโดน ต้องโดนอะไรโดนส้นตีนกูนี่แหละ อืมตายซะ จงตายด้วยส้นตีนของกู โอ้โห มันง่ายที่ไหนและชีวิตกูมันไม่เคยมีอะไรง่ายใช่ไหม กูเจอนายอีกแล้วศัตรูคู่ชะกาจของกูเลยอีตัวเนี้ย ไหม้ไปซะจงมอดไหม้ไปด้วยเปลวเพลิงของกู เรียบร้อยตายโห้ง ไหนมึงอยู่ไหน ออกมา ออกมา ออกมาเดี๋ยวนี้ นางชั่วดี ชิบหายแม่แมงมุม แม่แมงมุมจงจะเล่นคุณ ชิบหายกูยิงว่าว เออตายไปซะหมดไหมไปซะ เหลือมึงสองตัวเหลือมึงสองตัว มา อืมมึงโผล่มามึงโผล่หำออกมา เสร็จกูคนสวย เรียบร้อย ข้างในก็จะเป็นแผ่นจารึกชิ้นที่สี่ของเรานะ อ่า เรากลับมาที่ท่าเทียบเรือเหล่ากะลาสี โอเค ในขั้นตอนที่เราจะได้แผ่นจารึกแผ่นที่ห้ามา เราจะต้องมีอันนี้ก่อน ซึ่งก็คือหมีเทดดี้เปื้อนหมึก ที่เราจะได้ตรงจากฝั่งขวาของแมปนี้ ต้องไปตีไนท์ก่อนมั้งถ้าจำไม่ผิดถึงจะได้มา พอได้มาเสร็จปุ๊บเราก็เข้าไปในร้านของเจฟฟูสัน เราก็จะได้เจอกับน้องหมึก ที่ ที่นี่นั่นนายเหรอ โอ้โอ้ไม่นะ นายไม่เห็นฉันตอนที่หน้าขายหน้าเข้าซะได้ ใช่ ฉันไม่ได้เป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ แบบที่ฉันบอกใครต่อใครหรอก ไม่ไม่นะ เจฟเฟอร์สันเป็นปลาหมึกอย่างนั้นเหรอ ได้โปรดอย่าบอกคนอื่นเลยนะ เก็บเป็นความลับของเราสองคนได้ไหม ยังไงฉันก็หวังว่านายคงจะเก็บความลับเก่งกว่าฉันซะอีก รู้อะไรไหม ถ้าเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับแล้ว ฉันจะพานายไปดูโคตรตระความลับของทุกสรรพสิ่ง ไปกันเลย เอาล่ะ จะสองขา เรามุ่งหน้าไปยังทิศตะวันออก ถิ่นของราชากบกันเลย อ่ะทีนี้เราจะต้องกลับไปถิ่นของราชากบนะ อ่า แต่ทีนี้มันจะมีปัญหาตรงที่ว่าเราเข้าไปในวาร์ปพร้อมกับปลาหมึกตัวนี้ไม่ได้ เพราะว่าวาร์ปของเรามันมีไว้ให้อีกาเข้าอย่างเดียวไง คือเอาง่ายๆ เอาไว้ให้ตัวเราอะเข้าคนเดียว คนอื่นไม่สามารถเข้าได้ ก็เลยกลายเป็นว่าเราต้องเดินเท้าเพื่อที่จะเอ่อไปถิ่นของราชากบ โอเค เราจะเดินเท้ามาเนิ่นนานนะคะ แล้วก็กลับมาที่ป้อมปราจะป้อมปราการที่จมน้ำ เราเกือบจะถึงแล้ว เปิดเยื่อบุหนังตาของเจ้าเอาไว้ เขียนเลยว่าอ่านไม่ทัน อ่า ทีนี้พอเราเดินมาถึงตรงนี้ปุ๊บเราจะได้เห็นเส้นทางใหม่ ที่ก่อนหน้านี้เราไปไม่ได้ เรามาได้เฉพาะตอนกลางคืน อ่า ทีนี้พอเดินมาสุดทางปุ๊บเราก็จะได้พบกับแท่นอะไรสักอย่าง แท่นบูชานี่นะ เรามาถึงแล้ว ฉันจะเรียกวิญญาณออกมาแสดงความลับของพวกเขาให้ดู วิญญาณแห่งห้วงลึกเอ๋ย ได้โปรดแสดงสมบัติของท่านให้เราได้เห็น โอ้โห มาเป็นตัวเลยครับอ้าย ผู้เดินดิน จงรับของขวัญจากหุบเหวไปซะ ขอรากเหง้าแห่งแก่นแท้จริงช่วยชี้นำเจ้าในการเดินทาง ไง เป็นการผจญภัยที่สนุกดีใช่ไหม เจ้าเพื่อนสองขา ถ้านายอยากจะไปเที่ยวเล่นในยามราตรีอีก รู้นะว่าจะหาฉันได้ที่ไหน ไปละบาย ไม่ต้องให้กูไปส่งถึงบ้านเลยเหรอ อยู่นี่เลยเหรอ โอเค ทีนี้เราก็ได้แผ่นจารึกชิ้นที่ห้ามานะ โอเค สำหรับแผ่นจารึกชิ้นที่หกนะคะ เราจะต้องกลับมาจุดไฟที่แถบแมปหอนาฬิกาเก่าทั้งหมดหกที่ เพื่อที่จะเปิดประตูลับ โอเค หนึ่งที่ สองที่ โอเค จุดที่สาม เหลืออีกสามดวงนะ โอเค สี่แล้ว เอาจริงนะ ถ้าไม่สังเกตมองไม่เห็นเลย เพราะเวลากลางคืนนะ มันมองไม่เห็นเลยด้วยซ้ำว่าต้องจุดไฟที่ไหนอะ โคตรมืด จุดที่ห้า โอเค จุดสุดท้าย เรียบร้อย จุดไฟครบหกดวง ประตูเปิดเรียบร้อย เราต้องกลับไปที่ประตูนี้นะ โอเค มาถึงหน้าประตูกันแล้ว เข้าไปเลย ปึ๊บ เจอชิ้นส่วน ชิ้นที่หกของเรา เจอแผ่นจารึกชิ้นที่หก โอเค ในส่วนของแผ่นจารึกแผ่นสุดท้าย แผ่นที่เจ็ดนะ เราต้องกลับมาที่นี่ เป็นส่วนท้ายๆของหอนาฬิกาเก่า พอออกจากห้องวอร์ดมาแล้วก็มาทางนี้ ชื้อมันจะมีทางบันได บันได ทาง ทางบันไดอะไรล่ะ มันจะมีทางบันไดพาเราขึ้นมา ตอนถ้าเรามาตอนกลางวันมันจะไม่มีประตูตรงนี้นะ โอเค ทีนี้พอเรามาตอนกลางคืนปุ๊บ เราก็เข้าประตูนี้ได้ ชื้อเข้าไปปุ๊บ เจออะไรเอ่ย เจอจี้ล็อกเก็ตปริศนา เหมือนมีพลังวิญญาณบางอย่างไหลเวียนอยู่ภายใน โอเค งั้นตอนนี้เราก็เก็บของวิวับทั้งหมดครบแล้วนะ เท่าไหร่วะ ยี่สิบสี่ชิ้นใช่ไหม หก สี่ ยี่สิบสี่ ใช่ใช่ ไหนดูซิอันสุดท้ายคืออะไร ล็อกเก็ตนี้แผ่พลังงานที่แข็งแกร่งออกมา ราวกับว่าส่วนหนึ่งของวิญญาณที่มีชีวิตถูกขังอยู่ภายใน บางทีเจ้าของคงจะอยากได้มันคืน โอเค เรากลับมาที่แมปสุสานแมปหลักของเราอีกครั้งนะคะ เราจะต้องเอาจี้ห้อยคอไปคืนให้สเตทโฮน จี้อันนี้เป็นของสเตทโฮนนะ ไอคนขุดสุสานน่ะ ที่ตอนแรกเขาเคยบ่นว่า เอ้ย เหมือนส่วนหนึ่งของวิญญาณฉันมันหายไป ก็น่าจะอยู่ในจี้อันนี้เนี่ยแหละ อ่า ประตูเปิดแล้ว แหม ต้อนรับกูถึงที่เลยนะ อืม ต้อนรับกูอย่างนี้แถมมีลานบอสอีกต่างหาก โอ้โห สวยละกู สวยละครับคนสวย สวัสดีอีกครั้งยมทูต ด้วยผลบางอย่าง คืนนี้ข้าได้ลุกออกจากที่นอนน่ะ ข้าสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง มันกำลังเรียกหาข้า โอ้ เจ้าเจอจี้ล็อกเก็ตอันเก่าของข้า ข้าไม่เห็นมันมาตั้งนานแล้วนะ ตั้งแต่วันนั้นที่ข้าได้ฝังเพื่อนเพียงคนเดียวของข้าไป เป็นวันที่แผ่นดินสะเทือน และท้องฟ้าก็กลายเป็นสีดำ โอ้โห ข้ารู้สึกประหลาด มึงอย่าตีกูเลยนะ กูขี้เกียจแล้ว ไม่ โอชีต The Grave Digger ฟิลบอลพิเศษเลยนะ มาดูกันว่าฝนจะสามารถทำทีเดียวผ่านได้หรือเปล่า เฮ้ย มึง โอ้โห มาเป็นลมที่พื้นเลยเหรอวะ ไม่ดีมั้งอ้าย ไม่ดีมั้ง ชิบหาย มันเรียกพวกอีกแล้ว มันเรียกพวกอีกแล้ว โอ้ย ยิดขี้เทคเดียวผ่านว่ะ เป็นไปได้ยังไงกัน ขอบใจนะยมทูต เวลาของข้าบนโลกนี้ได้หมดลงแล้ว โอ้ยไปแล้วเหรอ เกมนี้แม่งเศร้าตรงที่เราแบบเหมือนต้องฆ่าทุกคนด้วยมือของเราเอง แล้วพอเห็นฉากที่เขาตายมันก็รู้สึกเศร้าเหมือนกันนะ ไม่รู้ดิ ถึงแม้ว่าจะต้องฆ่าลาดบอสอะไรเงี้ย เออ ก็รู้แหละว่ามันชั่ว แต่แหม ตอนมันตายมันก็รู้สึกเศร้าๆเนาะ เพราะเขาแต่ละคนก็มีสตอรี่เป็นของตัวเอง ว่าแบบทำไมเขาถึงแบบทำแบบนี้ อ่า เราได้แผ่นจารึกแผ่นสุดท้ายของเรามาแล้วนะ อ่ะ ทีนี้พอเราได้แผ่นจารึกครบเจ็ดอันละ เราก็กลับมาที่ค่ายพักอีกาเสรี แล้วก็นี่เลย เรียบร้อย มาเป็นมณีเจ็ดสีเลยนะมึง โอเค ปึ๊บ เข้าไปกันเลย อะไรวะเนี่ย กูเปิดไฟฉายได้ไหม มันมืดเหลือเกิน มึงคือมืดแท้โอ้โห มาเป็นลูกตากันเลยทีเดียวที่ส่วนยอดของหอคอยสูงใหญ่ หลายศตวรรษที่ล่วงเลยไป มีประตูอยู่ที่นั่น ก่อนประตูบานใดๆที่เจ้าเคยพบเจอมาก่อน ประตูบานแรก ที่ถูกเปิดโดยมนุษย์ที่เสาะหาพลังของเทพเจ้า การกระทำที่เขาทำลงไปนั้นต้องแลกมาด้วยวิญญาณของเขา หาพลังของพระเจ้าแต่โดน โดนแดกวิญญาณแทนเหรอวะ มนุษย์คนนั้นถูกหลอมรวมเข้ากับตัวตนที่เรียกว่าแก่นแท้ เขาได้รับความรู้เกี่ยวกับทุกสรรพสิ่งข้ามผ่านทุกช่วงเวลา เขาได้หลีกหนีและหวนคืนไปยังโลกแห่งสิ่งมีชีวิต แต่วิญญาณของเขากลับสูญหายไปในโลกหน้า หลังจากนั้นประตูบานแรกก็แตกร้าวและพังทลายลง เมื่อมันถูกทำลาย หอคอยอันยิ่งใหญ่ก็พังสลายลงมาบนภูเขา แก่นแท้นั้นจึงถูกหลอมรวมเข้าสู่โลกแห่งสิ่งมีชีวิต มัดติดอยู่กับซากปรักหักพัง โอกาสนั้นจึงถูกคว้าไปโดยราชาแห่งประตูผู้หยิบฉวยแก่นแท้ของประตูบานแรก เขาสร้างประตูขึ้นมาอีกครั้งในตำแหน่งใหม่ และกักขังเดธไว้ในนั้น เป็นผลให้โลกหยุดนิ่งไปหลายศตวรรษ ยมทูตตนหนึ่งถูกมอบหมายให้นำดวงวิญญาณของมนุษย์ผู้ซึ่งเปิดประตูบานแรก มันเป็นภารกิจที่ไม่มีวันเป็นไปได้ เนื่องจากวิญญาณนั้นได้สูญสลายไปแล้ว โดยปราศจากความรู้ ยมทูตตนนั้นหลงทาง เอาจะตามหามันนานหลายศตวรรษ โอ้ย อีกาเฒ่าปะเนี่ย เฮ้ย ไม่น่าใช่มั้ง หรือใช่วะ แก่นแท้ได้ส่งเสียงกระซิบต่อเหล่าอีกาเสรี เสนอความรู้ให้พวกเขาและชี้นำพวกเขาเพื่อปลดเปลื้องโลก อะไรวะ ซับหาย มันสามารถโน้มน้าวให้พวกเขาแทรกแซงการดำเนินงานของคณะกรรมาธิการ เฮ้ย โน้มน้าวให้มอบภารกิจให้เราเหรอ ทั้งหมดนี้ถูกขีดเส้นไว้ให้กับอีกาแห่งโชคชะตา เฮ้ย อีกาแห่งโชคชะตาจะต้องรวบรวมแผ่นจารึกแห่งแก่นแท้ทั้งเจ็ด เขาจะเข้าไปและมองหาสถานที่ที่ประตูบานแรกตั้งอยู่ และปลดปล่อยพลังของแก่นแท้นั้นออกจากพันธนาการ ก็คือประตูบานนี้เหรอวะที่เราเพิ่งเข้ามา เฮ้ย ฉากจบมันแปลกๆอ่ะ มันเหมือนเราโดนกินเข้าไปเลยอะ เราโดนหลอกมากินหรือเปล่าเนี่ย เพราะมันมีท่อนหนึ่งของ ของเนื้อเรื่องอะที่มันบอกว่าอีแก่นแท้เนี่ยมันไปเป่าหูพวกอีกาเสรีให้เขาเอาภารกิจให้เราเพื่อที่เราจะได้เดินตามเส้นทางที่แก่นแท้ขีดเอาไว้ แล้วแบบตอนจบคือมันแบบว่ามัน มันไม่เคลียร์มันเหมือนแบบว่าเราโดนกินเข้าไปเลย หรือเราจะเหมือนกับไอ้มนุษย์คนแรกวะที่มันโดน โดนรวมเข้ากับไอ้แก่นแท้แล้วก็วิญญาณหาย ไม่ แต่มึงจะจบแบบนี้ แต่มึงจะจบแบบนี้ กูโซแซนนะคะคุณพี่ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ True Ending ของเกมนี้ เอาจริงนะ เล่นจบแล้วฝนยังมึนๆงงๆอยู่เลยอะแต่มันคงเป็นเพราะฝนวิเคราะห์ในเรื่องไม่เก่งด้วยมั้ง ส่วน part เก็บ achievement ใช้ร่มทั้งเกมนี่ อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าจะทำไหม ก็ถ้าเห็นผ่านไปเป็นเดือนแล้วฝนยังไม่ลงคลิปสักทีก็เดาได้เลยค่ะว่าหัวร้อนจนลบเกมไปแล้วแน่ๆ ไม่ลงไม่เล่นแม่งละ อืม เกม Souls-like นี่มันไม่ใช่ทางจริงๆอ่ะ เออตายเป็นขี้เลย <laughs> แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ